สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's up ยี่สิบเก้า ค่ะ รายการที่รวบรวมประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจทั้งไทยและก็ต่างประเทศค่ะ กับดิฉันชยานิตบุญโสภิตค่ะ Mono ยี่สิบเก้า นะคะ ทีวีดิจิตอลค่ะ จับมือกับ Mono Mobile ค่ะ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี กับกิจกรรม Mono ยี่สิบเก้า Shake เขย่าเมืองโหลดแหลกแจก ยี่สิบเก้า ล้าน พร้อมกับนักร้องสาววงคับซีค่ะ
โมโน ยี่สิบเก้า สถานีโทรทัศน์ดิจิตอลตอกย้ำความเป็นผู้นำฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด จับมือกับโมโนโมบายในเครือโมโนกรุ๊ปทุ่มแคมเปญใหญ่ฉลองครบรอบหนึ่งปี กับกิจกรรม Mono ยี่สิบเก้า Shake เขย่าเมืองโหลดแหลกแจก ยี่สิบเก้า ล้าน จัดหนักแจกใหญ่ทุกสัปดาห์ พร้อมของรางวัลมากมาย รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งงานนี้ได้นักร้องห้าสาววงคับซีจากค่ายโมโนมิวสิกมารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์แคมเปญพร้อมชวน dance ชวน shake กับผู้ชมช่องโมโน ยี่สิบเก้า ทั่วประเทศ เพื่อมาร่วมลุ้นสนุกลุ้นล้านกับแอปพลิเคชัน Mono ยี่สิบเก้า Shake ซึ่งพวกเธอก็ได้ทำการเดินสายโปรโมทและทำการแสดงตามสถานที่ต่างๆทั่วทั้งกรุงเทพ และนี่ก็คือเบื้องหลังภาพบรรยากาศการถ่ายทำบางส่วน จากแคมเปญนี้มาฝากกันค่ะ สนุกสนาน อาฟรี ไอคอน เรียกได้ว่าสาวๆวงคับซีก็ทุ่มเททั้งกายและใจ เพื่อให้โปรเจกต์นี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยล่ะค่ะสำหรับผู้ที่สนใจและต้องการร่วมสนุกกับ Mono ยี่สิบเก้า Shake สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Mono ยี่สิบเก้า Shake กันได้แล้ว เพื่อลุ้นของรางวัล รวมมูลค่าทั้งหมด ยี่สิบเก้า ล้านบาท งานนี้ยิ่งเขย่ามากก็มีสิทธิ์ลุ้นมากยิ่งขึ้น เริ่มเขย่ากันได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า ดอท คอม หรือติดตามได้ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
กรมการแพทย์ค่ะได้เปิดโครงการผ่าตัดผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะมาใช้ในการผ่าตัดด้วยค่ะ นายแพทย์สุพรรณศรีธรรมา อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการมหากุศลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ เพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคลิ้นหัวใจด้วยเทคนิคพิเศษค่ะ ซึ่งมีความแม่นยำในการรักษาและการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจที่ทำให้แผลเล็ก รวมทั้งใช้เวลาพักฟื้นเพียง สองถึงสาม วันเท่านั้นค่ะ โดยโครงการนี้นะคะถูกริเริ่มขึ้นมาเนื่องจากปัจจุบันค่ะโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตติดอันดับหนึ่งในสี่ของโรคที่มีอัตราเสียชีวิตสูงสุดในประเทศไทยค่ะและมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นโดย ห้า ปีที่ผ่านมานะคะมีผู้เข้ารับการรักษากว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ครั้งค่ะดังนั้นนะคะทางกรมการแพทย์ค่ะจึงเข้ามาสนับสนุนโครงการเพื่อลดความเสี่ยงของผู้ป่วยในกลุ่มโรคดังกล่าวค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้เข้าร่วมโครงการรณรงค์การลดใช้ถุงพลาสติกค่ะ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพสร้างเครือข่ายกระจายกิจกรรมในแคมเปญคิดถุงวิทยาค่ะที่ริเริ่มจัดขึ้นโดยภาคเอกชนล่าสุดค่ะได้ร่วมมือกับอีกสองภาคีได้แก่มูลนิธิโลกสีเขียวและกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อลงพื้นที่ปลูกฝังแนวคิดลดใช้ถุงพลาสติกสู่เยาวชนตามโรงเรียนในพื้นที่นำร่องทั้งสี่ภาคค่ะ นายพิธานพื้นทองนะคะที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าการจับมือกันในครั้งนี้ค่ะตั้งเป้าสร้างเครือข่ายเยาวชนให้ได้มากกว่า สองหมื่น คนเพื่อช่วยลดสาเหตุของปัญหาภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นค่ะ รายการต่อไปค่ะรับชมพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ค่ะคืนนี้ติดตามชม The Matrix หนึ่งค่ะเพาะพันธุ์มนุษย์เหนือโลกค่ะและกลับมาติดตามรายการ What's up ยี่สิบเก้า ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันชยานิตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ